ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ น้ำหมักข้าวสารนะคะ ก็จะมี อุปกรณ์ก็จะมีข้าวสาร 1 กิโล แล้วก็นมเปรี้ยว 1 ขวด น้ำเปล่า 10 ลิตรนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ จะเอา ข้าวสารเทลงไปเลย แล้วก็นมเปรี้ยว 1 ขวดเทไปหมดเลยนะคะ หมักไว้สัก 3 วัน 5 วัน 7 วันก็ได้ค่ะ ยิ่งนานยิ่งดีนะคะ แล้วก็เอาไปรดผัก พืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ ทั้งพืชกิน ดอกกินใบ แล้วก็กินผล ได้หมดเลยนะคะ ผักงามใบเขียว เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดน้ำหมด เราก็สามารถเติมได้นะคะ เติมได้จนกว่า ข้าวเขาจะละลายย่อยสลายหมด สามารถเอาไปรด พืชผักได้ รดทุกวันก็ได้ค่ะ รดเพียวๆก็ได้ ไม่มีโทษนะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆ ขั้นตอนน้อย ไม่ต้องยุ่งยากอะไร เราเวลาน้อยเราทำสวน สวนเล็กๆนะคะ สวนไม่ใหญ่ แล้วก็ ไม่ต้องทำเยอะค่ะ ค่ะ งั้น ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ